รวมท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าโต๊ะทำงานชุดที่ 1 ท่าแรกท่ายืดกล้ามเนื้อคอบ่า ให้เอียงศีรษะไปด้านตรงข้ามกับที่ต้องการยืด พร้อมกับเอามือจับขอบเก้าอี้ แล้วยืดค้างไว้ข้างละ 10 วินาที ทำซ้ำข้างละ 10 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่ายืดกล้ามเนื้อคอบ่าด้านหลัง ให้ก้มศีรษะมาแล้วใช้มือสองข้างกดที่ท้ายทอย ยืดค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าอก ให้เอามือประสานท้ายทอย พร้อมกับเงยหน้าขึ้นและกางแขนแบะแขนออกทั้งสองข้าง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่ายืดกล้ามเนื้อด้านข้างตัว ให้นำมือประสานท้ายทอย แล้วเอี้ยวตัวไปฝั่งตรงข้ามที่ต้องการยืด ทำซ้ำข้างละ 10 ครั้ง เมื่อทำครบแล้วให้เปลี่ยนข้าง ท่าที่ 5 ท่ายืดกล้ามเนื้อหมุนตัว ท่าเริ่มต้นยังคงเป็นท่าเดิม ให้บิดตัวไปฝั่งตรงข้ามที่ต้องการยืด ทำซ้ำ 10 ครั้ง เมื่อทำครบแล้วก็เปลี่ยนข้างยืด ท่าที่ 6 ท่ายืดกล้ามเนื้อด้านข้างตัวพร้อมกับกล้ามเนื้อต้นแขน ให้ประสานมือเหยียดแขนไปด้านข้างและขึ้นด้านบน ให้เอี้ยวตัวไปฝั่งตรงข้ามซ้ายขวา สลับกันนับเป็น 1 ครั้ง ให้ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 7 ท่ายืดกล้ามเนื้อบ่า ให้ยักไหล่ขึ้นและกดบ่าลงช้าๆ ทั้งสองข้าง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 8 ท่ายืดกล้ามเนื้อรอบสะบัก ให้หมุนสะบักมาทางด้านหน้า 10 ครั้ง จากนั้นให้หมุนไปทางด้านหลังอีก 10 ครั้ง ท่าที่ 9 ให้ยืดกล้ามเนื้อห่อไหล่ ด้วยการห่อไหล่ทั้งสองข้างพร้อมกัน 10 ครั้ง ท่าที่ 10 ท่าแบะไหล่ ให้แบะไหล่ออกทั้งสองข้าง หนีบสะบักเข้าหากันให้ได้มากที่สุด ทำซ้ำ 10 ครั้ง หากมีอาการปวดตึงจากการทำงาน สามารถใช้ทั้ง 10 ท่านี้ยืดได้ตลอดทั้งวันเลยครับ